Samsung Galaxy M ห้าสี่ ห้า จี เปิดตัวเงียบๆนะครับในช่วงตะวันออกกลาง ดูสเปคแล้วนี่นะครับ ก็คล้ายๆกับ เอ ห้าสี่ รุ่นตีบวกชัดๆเลย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
Heads up! My Galaxy A!
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ล่าสุดก็ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสี่ เปิดตัวออกมาแบบเงียบๆ ในตะวันออกกลางนะครับ สเปคคล้ายๆกับ เอ ห้าสี่ เลย แต่ว่าเรียกได้ว่า เอ ห้าสี่ รุ่นตีบวกหรือเปล่า คือเขาเอารุ่น เอ ห้าสี่ มาเปิดตัวใหม่ในชื่อว่า เอ็ม ห้าสี่ ก็เปลี่ยนแค่ตัว A เป็นตัว M อะประมาณนั้นนะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับ สเปคก็จะคล้ายๆกับ เอ ห้าสี่ ทั้งหมดเลยเหมือนเอามานั่นแหละจะเปลี่ยนชื่อนะครับ หน้าจอเป็น Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้วก็ RAM แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ ด้านหลัง Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยจะให้มา สาม ตัวนะครับ เลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide แปด Macro สอง กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้มาพร้อมกับระบบ Android สิบสาม One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง และกระจก Gorilla Glass ห้า ด้วย ตัวเครื่องนอกจากจะใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนตทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Galaxy เอ็ม ห้าสี่ และ เอ ห้าสี่ เนี่ยสเปคคล้ายกันมาก ความแตกต่างล่ะตัว เอ ห้า ตัว เอ็ม ห้าสี่ จะมีหน้าจอที่ใหญ่กว่าอ่ะ กล้องหลังความละเอียดสูงกว่า แบตเตอรี่ความจุมากกว่า และยังไม่ทราบนะครับว่า Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยจะเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วยหรือเปล่า หากมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนการอัปเดตข่าวสารนะครับ เราจะขอเว้นการอัปเดตข่าวในทุกวันพุธของแต่ละสัปดาห์ไว้นะครับ ขอเวลาพักหนึ่งวันนะครับ และเราก็มีการอัพอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงติดตามได้เลยนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย